อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งสี่เจ็ดกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะอ่ะ แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋าพบเจอกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่วันนี้แม่บ้านก็มีพระพี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะพี่ล็อกเก็ตล้อมเพชรนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรนะคะพี่จ๋าพ่อแพรวัดพิกุลทองค่ะพี่ หมายเลขที่หนึ่งค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองค่ะพี่เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะคะ เหรียญครูบาบุญชุ่มค่ะพี่ หมายเลขสองค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อคงหูเชื่อมค่ะพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดสี่ค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่เป็นเหรียญสองสี่แปดสี่ค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นพระสังกัจจายวัดเงินคลองเตยค่ะ สังกัจจายวัดเงินคลองเตยหมายเลขสี่ค่ะ พระสังกัจจายวัดเงินคลองเตยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นพระหูยานเนื้อตะกั่วค่ะพี่ พระหูยานเนื้อชินตะกั่วหมายเลขห้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่หกเป็นรูปถ่ายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะพี่ เป็นรูปถ่ายขาวดำนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เผือกปีหนึ่งสองค่ะ ด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมค่ะ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมหมายเลขเจ็ดค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่เก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขแปดเป็นรูปหล่อเอ่อรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า พร้อมการเลี่ยมค่ะพี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมหมายเลขแปด สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่แปดค่ะ หมายเลขเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า รูปหล่อพ่อเงินเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่สิบค่ะสิบเป็นพระร่วงหลังรางปืนพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ มาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าพระร่วงหลังรางปืนหมายเลขสิบ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะเป็นเอ่อ หลวงพ่อพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อโอภาสีนะคะพี่จ๋า พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อโอภาสีค่ะ วัดปราสาทนะคะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นพระปิดตาสายใต้ค่ะ พระปิดตาสายใต้หมายเลขสิบสองค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าพระปิดตาสายใต้หมายเลขสิบสองเก่าสวยค่ะ สิบสามเป็นเหรียญชินราชหลวงปู่เผือกค่ะ เหรียญชินราชหลวงปู่เผือกค่ะ เหรียญชินราชหลวงปู่เผือกหมายเลขสิบสาม สามร้อยบาทค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนค่ะ เหรียญหล่อเก่าสวยค่ะพี่หลวงปู่รอดนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดสามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบห้าเป็นพระนางพญาค่ะ นางพญานะคะพี่สาวหมายเลขสิบห้าค่ะพี่มีเม็ดมวลสารมาโชว์เก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบหกเป็นพระนางพญาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานหมายเลขสิบหกค่ะ ด้านหลังปิดนะคะพี่จ๋าด้านหลังปิดค่ะพี่เปิดด้านหน้าโชว์เนื้อหามาแบบนี้เก่าสวยค่ะพี่พระนางพญาหมายเลขสิบหก สามร้อยบาทค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการจานเลี่ยมขอบเก่าๆค่ะพี่หล่อปู่สุขเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบแปดเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขสิบแปดค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ หมายเลขสิบแปดแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดศาลาครืนนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดศาลาครืนสามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ จอบหลวงพ่อเงินปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเก่าสวยค่ะพี่ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลขยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตค่ะพี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋า หมายเลขยี่สิบสองแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามเป็นสมเด็จเก่าเนื้อสีดำค่ะพี่จ๋า เก่าๆค่ะพี่เป็นเนื้อสีดำพิมพ์สองหน้าค่ะ พระสมเด็จหมายเลขยี่สิบสามค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะพี่ ยี่สิบสี่เป็นเสือ เอ่อหลวงพ่อเอียนะคะพี่จ๋าพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะพี่ เสือหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านสามร้อยบาทค่ะเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขยี่สิบห้าเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ ปิดตาหลังแบบหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆพระปิดตาหลังแบบสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบค่ะ เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบหมายเลขยี่สิบหกค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกเก่าสวยค่ะพี่ ยี่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋า รูปหล่อพ่อเดิมนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมสามร้อยบาทหมายเลขที่ มีจานนะคะจ๋าได้ฐานมีจานหมายเลขยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทหลวงพ่อเดิมค่ะ ยี่สิบแปดค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะคะพี่จ๋าหลังจานค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อมุมหมายเลขยี่สิบแปดค่ะด้านหลังมีรอยจานเก่าๆปีหนึ่งเจ็ดค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะหมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพระแผงนะคะพี่จ๋าพระแผงสิบทัศค่ะพี่เป็นเนื้อดินค่ะ พระแผงสิบทัศเนื้อดินนะคะพี่ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สามสิบเป็นเลดเสือนะคะพี่จ๋าหลวงปู่บุญมาค่ะ มาในกล่องแบบนี้นะคะพี่จ๋าเป็นเลดลงยาค่ะพี่ หมายเลขสามสิบค่ะพี่จ๋าเลดเสือหลวงปู่บุญมาค่ะ นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ามีตอกโค้ดตอกหมายเลขมาในกล่องนะคะพี่ เลดเสือหลวงปู่บุญมาสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบพร้อมกล่องนะคะพี่จ๋านี่ค่ะมาในกล่องแบบนี้ค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งสี่เจ็ดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า